มทรศรีวิชัยพื้นที่ขนอม จับมือโรงไฟฟ้าขนอม และภาคีเครือข่าย ส่งเสริมคุณภาพอาหารทะเล อบรมเชิงปฏิบัติการการแปรรูปอาหารทะเลอินทรีย์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยพื้นที่ขนอม โดยอาจารย์ทวีศักดิ์ศรีภูงา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ ดรสุพร ฤทธิภักดี หัวหน้าสาขาวิศวกรรม พร้อมด้วยอาจารย์ นักศึกษา และคณะทำงาน ร่วมกับบริษัทผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัด อบรมการจัดทำมาตรฐานแปรรูปอาหารทะเลอินทรีย์ การแปรรูปปลาหวานสมุนไพรหญ้าหวาน โดยเครื่องตากแห้ง พลังงานแสงอาทิตย์ ณ กลุ่มแปรรูป อาหารทะเลอ่าวเสด็จ ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ สมคิดชัยเพชร รองอธิการบดี ประจำวิทยาเขตนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นประธานในการอบรม และกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดอบรมโดย คุณราตรีมั่งคั่ง ผู้จัดการบริการงาน ซี เอส อาร์ บริษัทผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัด ในนามผู้สนับสนุนการอบรม
ในในเรื่องของการบริการวิชาการแก่สังคมนะครับโดยเฉพาะวันนี้ที่เรา
จะทำเพื่อใคร ในนคร นะครับ
นำทีมบุคลากรจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการเนี่ย
มหาศรีธรรมราชที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราขับเคลื่อนเรื่องเกษตรอินทรีย์
มาช่วยเหลือชุมชนและก็ชาวบ้านนะครับในเรื่องของการผลิตอาหารทะเลอินทรีย์ถือว่าก็เป็น
นะครับโดยที่เป็น การเกษตรรับรองว่าเกษตร ขับเคลื่อนกับชุมชนใน
เป็นโจทย์หนึ่งที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับ
นครศรีธรรมราชที่เราทำที่ขนอมนะครับ
กับ หน่วยงานภายนอกนะครับกับส่วนราชการ
มันมารู้จักสมาคมนิดเดียว
กับบริษัทภาคเอกชนที่เขาทำ ซี เอส อาร์นะครับเพื่อช่วยเหลือสังคมนะถือว่าเป็น
คือ ขอสไลด์หน้าต่อไปครับคือสมาคมนะครับ
เป็นภารกิจสำคัญนะครับเนี่ยก็
เราเกิดจากจุดที่เราทำเกษตรอินทรีย์ในสวน
ถือว่า วันนี้ที่ที่ได้มาร่วมนะในเรื่องของ
ครับทางเครือข่ายนครศรีธรรมราช
การผลิตอาหารทะเล
นะครับเราก็เจอวิทยากรที่มาให้ความรู้เรื่องว่าถ้าเราจะทำระบบรับรองเกษตรอินทรีย์มันจะเป็น
อินทรีย์ สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับนะผมว่าอย่างน้อยก็ยกระดับคุณภาพของการผลิตอาหารทะเลขึ้นมา
ก็เลยมาพบว่ามันมีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ตัวหนึ่งเรียกว่าเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมคือโครงการของพี
นะและก็สามารถที่ต่อยอดในอนาคตได้นะครับตรงนี้ก็ ก็ถือเป็นภารกิจของทางวิทยาลัยนะครับก็อยากจะฝากไว้ทาง
เอส ซึ่งสามารถที่จะทำกรอบกระบวนการที่เราโดยชุมชนเนี่ยสามารถทำเองได้
วิทยาลัยด้วยนะครับนะถ้าไงก็ช่วยสนับสนุนในเรื่องของบุคลากรเจ้าหน้าที่นะครับหรืออาจจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้บุคลากรจาก
ก็เลยรวมตัวกันหลังจากนั้นก็ตั้งมาเป็นสมาคม
พื้นที่อื่นไม่ว่าจะเป็น
ตอนนี้สมาคมเราก็มีอายุเท่าไหร่เราก็สองสามปี
ทุ่งใหญ่ไทรใหญ่หรือแม้แต่ส่วนของสงขลาเองนะครับผมว่าก็ก็น่าสามารถที่จะดึงมาทำงานเป็นเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างบุคลากร
สี่ปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหก จนถึงปีนี้ปีที่ห้า ต่อไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ผมขอเข้าไปสู่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
นะ ในส่วนของภาคมหาลัยและก็ภาคเอกชนนะส่วนราชการ
สมาคมทำอะไรบ้างส่วนใหญ่เนี่ยสมาคมจะทำเรื่องกรอบคิดที่เราทำเหมือนกับที่
ต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่า วันนี้นะเรามาเห็นแล้วว่ามันมันสามารถที่จะไปได้ชาวบ้านเองก็มีความ
สร้างระบบมาจาก ของที่นี่
ยินดีนะที่อยากให้พวกเราได้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันครับขอบคุณมาก
เริ่มจากการทำสัมผัสร่วมคือมานั่งคุยกันแบบนี้
สำหรับบรรยากาศภายในการอบรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคผู้นำชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เช่น เกษตรอำเภอขนอม เครือข่ายเกษตรกร จี พี เอส โรงพยาบาลขนอม กศน.อำเภอขนอม สำนักงานประมงอำเภอขนอม รวมไปถึงผู้สนใจของอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมไปถึงผู้สนใจการอบรมอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมรับการอบรมและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อนำไปสู่การเพิ่มมูลค่า และคุณภาพผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูป
สำหรับโครงการ
ปลาไปส่วนคุณจะไปใช้อะไร
แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทะเลอินทรีย์นะคะ เกิดขึ้นจากการที่เรามีโครงการข้าวแลกปลานะคะ
อ่านี่คือกระบวนการ
ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ เราทำโครงการนำปลาซึ่งเป็นอาหารทะเลของชุมชนพื้นบ้านประมงพื้นบ้านของเรานะคะ
นี่คือกระบวนการเบื้องต้น โรงอบ
ไปแลกกับข้าวอินทรีย์ที่สุรินทร์นะคะ
นะครับอ่าทีนี้มาดูของเรานะ
เพราะฉะนั้นเรานำอาหารของเราไปแลกกับเขาของเขาเป็นอินทรีย์นะคะ
ของ ไปเรื่อยๆนะครับ
เราก็เลยต้องกลับมาทบทวนของเราเองว่าของเราเนี่ยจะถ้าจะทำให้เป็นอินทรีย์สมบูรณ์แบบเนี่ยเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ
ของเรานะ เมื่อวานเราทำมาตรฐานไปแล้วถูกไหมครับ
จากเดิมซึ่งเราก็ทำเป็นอาหาร
เราทำเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับเราจะ
ทะเลแปรรูปแบบพื้นบ้านนะคะ ก็คือตากแดดตากลมนะคะ แต่หลังจากนี้นะคะเราก็ได้ปรึกษาร่วมกันกับมทรนะคะว่าการที่จะทำให้
ก็จะออกทั้งกล่องเอาหน้า ไว้ เราจะให้
ผลิตภัณฑ์อาหารอินทรีย์ของพี่น้องเรานะคะ ได้มาตรฐานนะเราต้องทำไงเราก็เลยต้องเชิญอาจารย์ซึ่งมีความรู้ในเรื่องของ
สัตว์น้ำทะเลต้องจัดในด้านในพื้น
อาการทำมาตรฐานอาหารทะเลแปรรูปอินทรีย์
นะครับหรือพื้นที่ใกล้เคียง
จากวันนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถร่างมาตรฐานของเราเองขึ้นมา
ก็จะขายอะไร
สิบ ข้อนะคะ ซึ่งมาตรฐานตัวนี้นะคะเราก็จะ
สัตว์น้ำโดยใช้เครื่องมือประมงที่เหมาะสมตามกฎหมาย
มีการไปประยุกต์ใช้กับพี่น้องเราทุกกลุ่มนะคะ มาตรฐานไปใช้แล้วนะคะ
สัตว์น้ำที่นำมาแปรรูปต้องไม่สัตว์น้ำวัยอ่อน
เราก็จะได้ ผลิตภัณฑ์ที่ มีคุณภาพที่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะโดยผ่านการใช้เครื่องมือเครื่องไม้ก็คือตู้อบ
หรือเล็กลูกสัตว์ เมื่อวานนี้เราเห็นว่าปลา วัยอ่อน
ที่ทางมทรร่วมกับโรงไฟฟ้าขนอมทำนะคะ
ขายแล้วเราไม่ทำเราไม่ทำ
ซึ่งตู้อบดังกล่าวนะคะ สามารถ
เราไม่ทำเปลือก
ทำให้พี่น้องเราสามารถตากปลาได้ตลอดเวลานะคะ
ก็เลยขอเปลี่ยน
รวมทั้งป้องกันสิ่งรบกวนต่างๆ
ได้ไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองหรือแมลงนะคะทำให้อาหารที่ออกจากตู้อบของเราเป็นอาหารที่ปลอดภัยนะคะ
วัยอ่อน มาตรฐาน
จะเห็นได้ว่าการอบรมครั้งนี้จะนำพาพี่น้องชุมชนที่ทำประมงพื้นบ้าน เข้าสู่เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ อันจะนำไปสู่ช่องทางการตลาดต่างๆ ที่เชื่อมโยงสังคมอินทรีย์แบบออนไลน์ของประเทศไทย เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชาวเกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป